สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะเอาเค้กซื้อเค้กมาค่ะ ตอนนี้มันหยุดเนาะอยู่บ้าน ก็เลย ปิดประตูให้ซื้อเค้กอ่าไหนโอ้ยอยู่นี่ ซื้อเค้กมากล่องหนึ่ง อยากกินเค้ก เป็นอยากกินแต่ของหวานพอเราอายุมากขึ้นนะคะ แล้วก็เลยว่าเออมาถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยจะเอาเค้กออกมา แล้วทำมาแฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกไปแล้วลูกกินไปแล้วนะคะ เห็นไหม แล้วจะออกมามันจะมันจะได้ไหม อันนี้ซื้อครั้งแรกเหมือนกันนะร้านนี้ เคยเห็นอยู่ค่ะแต่ไม่เคยซื้อ จะทำไม่กี่นาทีให้ทุกคนดูด้วย มันเป็น โอ้ เขาออกมาได้ไหมเนี่ย หรือว่าต้องกินในนี่ เหมือนเขา ชีสชีสขาเก้ค่ะ สตรอเบอรี่ชีสขาเก้คิดว่านะ ใช่ค่ะ เขาใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วย เออ เดี๋ยว โอ้ยไทยรัฐ อยากเอาออกมาได้ไหมเนี่ย มันไม่เหมือนกับเราทำเองอะเนาะ แล้วที่ตอนแรกคิดว่าจะออกมาวางนี่ให้ทุกคนดูมันจะได้สวยใช่ไหม แต่ว่าโอ้ยเนาะ น่าจะเป็นไปได้ยาก ถ้าทำเละอาจจะถูกดุไหมเนี่ย <laughs> อยากโชว์ก็อยากโชว์ เพราะว่าถ้าเราออกมาเองเนาะมันก็จะง่าย ทำคว่ำเลยได้ไหม โอ้ยเนาะ ความที่อยาก เราจะทำยังไงเนี่ย ให้มันได้ออกมาแบบ ไม่ได้เสียอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ย หรือว่าถ้าเราทำผิดสูตร เขาสามารถเลาะได้ โอ้ ได้อยู่ค่ะ เออเอาออกมาอย่างนี้ก่อนนะว้าย แล้วค่อยมาแกะมันเอาเออ โอ้เขาต้องเลาะข้างล่างดูความโง่ <laughs> โอเค ฉลาดน้อยไปหน่อย <laughs> งานเข้าจริงๆแค่นี้จะเป็นสวยไม่สวยเลยทีนี้ โอ้ย เละ งานเข้าจริงๆ สู้ทำเองไม่ได้เนาะคิดว่า แฟนไทยรัฐบอกว่าอัน พูดกับไทยรัฐอยู่ว่า เราทำวิดีโอดีดีโอ้ยดูเละ ขออภัยด้วยนะคะอยากจะให้เห็นสวยๆก็ไม่ได้เห็นเลยเนาะ มีคนติดตามเธอเยอะไหมพะนะ <laughs> มีอยู่ค่ะ พ่อเห็นแล้วทำวิดีโอเยอะมากเขาว่าเดี๋ยวก็ทำไอ้นู่นเดี๋ยวก็ทำไอ้นี่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีสิบกว่าคนนี่แหละ คุณคนเดียวก็มีความหมายเนาะใช่ไหมมันไม่เกี่ยวกับว่าคนเยอะไม่เยอะ เราชอบทำให้ดูไปด้วยกัน ไม่ค่อยสวยเหมือนไทยรัฐทำ <laughs> ไทยรัฐทำเอาออกของเขาเละแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ แต่มันคงจะอร่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยว เอาอันนี้มาวางได้ไหม จะยังไงเนี่ย มันก็สีแดงอยู่แล้วเนาะ อยากให้มันสวย ว่าจะมาโชว์เค้กสวยๆ ก็ไม่ได้โชว์ซ้ำ แย่เนาะ ถ้าซื้อสตรอเบอรี่มาซื้อสองร้าน ร้านหนึ่งก็สีเข้มนี่ร้านนี้จะสีจืด สีเข้มเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมานั่งกินให้ดูนะคะ เดี๋ยวกับแฟนแฟนไปบ้านเพื่อนอยู่ค่ะเดี๋ยวกลับมา อันนี้ฉันซื้อสำเร็จรูปมาก็ว่าจะกิน เห็นไหมคะก็มันจะโชว์สวยๆ ก็เลยไม่ได้โชว์ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถาดก็เลยเป็นสีแดงแล้วเป็นสีขาวก็สวยเนาะ เป็นไรหรอกอ่ะ เสริมเติมกันไป เดี๋ยวมานั่งกินโชว์สักพักหนึ่ง วันอยู่บ้านก็จะสวยหน่อยนะคะ วันทำงานเรา ก็อยากสวยอยู่เนาะแต่ว่า เราทำความสะอาดใช่ไหมคะ เราไม่ได้ทำงานเสมียนหรืออะไรแบบเนี้ย เราก็ไปแบบว่า มันก็มองไปธรรมดาเวลาเราไปเห็นคนสวยๆที่ทำงานเราเราก็ยัง เขาเอื้นสะอ่อนนะคะ สะอ่อนเพิ่นงามก็จะรีบเฝ้าทักเพิ่นคนนี้แม่นเขาต้องรีบบอกกันเขารู้สึกอย่างไรถ้าเราก็จะบอกไปเลยนะอยู่ที่ทำงานเหมือนกัน มีคนหนึ่งเขาแต่งตัวมาแบบสวยทุกวันเลยนะ โอ้ยถ้าเราก็สะอ่อนเพิ่น ย่างไปหาเพิ่น บางทีจะเลิกงานก็ยังย่างไปหาเพิ่นอยู่ได้ ไปบอกเพิ่นว่าเธอสวยเนาะมื้อนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบมีเวลาเนี่ยค่ะถ้าวันไหนมีเวลาแล้วก็เจอคนที่ทำงานก็จะเข้าไปทักหรือบอกเลยว่า เขาอยู่ตรงไหนถ้าเขาว่างอะไรแบบเนี้ย หรือว่าไม่มีใครคุยอยู่อะไรเนี่ยค่ะแล้วก็จะไป ทักว่าเออ ไปเสนอหน้าทักกันนะแบบว่าเออเราอยากบอกเรารู้สึกความในใจ อ่ะทำเองค่ะ ไม่เอามาแต่งตรงนี้นิดนึงโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเอาแช่ตู้เย็นก่อนเนาะ แล้วเราทำเอ่อ ไม่คุยไปนาทีไม่กี่นาทีเลย เอาไว้ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวสักพักจะมากินให้ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนเราทำเองไหม แต่เขาทำอยู่ร้านเขาก็ต้องทำอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันตอนนี้เราตุ๋นเนื้ออยู่ด้วย ตุ๋นเนื้อ แต่เราจะทำแฮมเบอร์เกอร์ อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ ก็จะทำ ลูกกินไปแล้ว ทำต่อไปเลยได้ไหมคะ อุ้ยทำต่อได้ทำต่อได้เพราะว่าเราทำเสร็จมาแล้วเราแค่วางๆแต่ถ้ารัฐไม่ชอบ ไม่ชอบผักเวลากินแฮมเบอร์เกอร์ไม่ชอบลองผักกินนะคะ ชอบกินแบบเอาเป็นเนื้อที่เรา ทำเองด้วยนะคะถ้าเราทำเอง แล้วก็จะ <laughs> ของแฟนอันหนึ่ง โอเค นี่ค่ะโอ้ยคนละอัน แล้วได้ยินเสียงผู้บ่าวเปิดประตูมาแล้วผู้บ่าวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักจะให้เขาเดี๋ยวเอานี่วางไว้ก่อนเนาะ ใส่ไว้ก่อนเพราะการไม่เสียเวลา อยากให้ทุกคน เนื้อ ลูกกินไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะทำต่อไปเลยตอนแรกมาโชว์เค้กแล้วก็ตอนแรกว่าจะไม่ทำไม่ได้โชว์เพราะว่าทำบ่อยเนาะ ให้เห็นบ่อย แล้วก็จะวางลง วางลงแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ วางลงแบบนี้ง่ายๆค่ะ แล้วเราชอบกินอ่า อันนี้แล้วเราก็จะลองข้างล่างหรือใส่ข้างบนก็แล้วแต่ ถ้าเราชอบกินอะไรก็ใส่อย่างนั้นไม่ชอบกินผักสลัดใต้นี่เราก็จะใส่อย่างนี้ แล้วก็ เอาอันนี้มาวาง สองอัน มะเขือเทศแต่ก่อนไทยรัฐไม่กินมะเขือเทศสดนะคะแต่นี้เราอายุมากเรากิน ก็อร่อยดี ถ้าเราอยากจะโอ้ยอ๋อ โอเค ถ้าเราอยากจะให้แฟนใส่นี่ ข้างๆ เราก็ใส่ไปให้แฟนไปเลย เป็นอาหารเที่ยงก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ยค่ะก็ง่ายๆแบบนี้เลยเราทำ อันนี้ของ แฟนก็แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่นู่นเยอะหน่อย แล้วก็เอ้ย เราต้องใส่ ผัดหัวหอมด้วยเนี่ยนี่ของชอบเลย อันนี้ทำแบบตัวเองนะคะถ้าชอบใส่ผัดหัวหอม ด้วยผัดลูกก็ชอบอันนี้ ผัดหัวหอมแบบนี้ ใส่ลงไปแล้วก็ ใช้มือจับอันนี้ปิดเลยค่ะ ก็ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ ง่ายเลย ทำเอง มันสะอาดแล้วมันก็ได้กินเนื้อแบบ จุใจคือไม่ต้องผสมแป้งมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของไทยรัฐ ของแฟนก็ได้ของไทยรัฐก็ได้เนาะ เหมือนเดิมค่ะเห็นไหม มาทำโชว์แท้ๆเลยนะไทยรัฐ ว่าจะทำไม่กี่นาทียาวอีก ไม่เป็นไรเนาะดูกันด้วยนะคะ คุณคือคนสำคัญไทยรัฐ แฟนคลับ เห็นไหม แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ชอบมากก็จะหมดแล้วในตู้มีอยู่ค่ะ ตู้เย็นมีอยู่ เนาะ จะไม่ได้ลำเอียงได้เหมือนกันได้หนึ่งลูกแล้วอยากกินก็กินไป ดูเลอะๆหน่อยเนาะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็เจอกันใหม่นะเวลามันผ่านเร็วจริงๆเลยนะคะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ เนื้อตุ๋นนะไม่ไม่โชว์หรอกเดี๋ยวค่อยมาโชว์